ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษโยนทุ่นมีบ่วงตาเดียวลงไปในมหาสมุทรทุ่นนั้นถูกลมตะวันออกพัดไปทางทิศตะวันตกถูกลมตะวันตกพัดไปทางทิศตะวันออกถูกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ถูกลมใต้พัดไปทางทิศเหนือมีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้นล่วงไปร้อยปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่งภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นโหนได้บ้างหรือไม่ภิกขุเหล่านั้นทูลว่าข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าจะเป็นไปได้ในบางครั้งบางคราวก็โดยล่วงระยะกาลนานแน่นอนภิกขุทั้งหลายเต่าตาบอดตัวนั้นจะเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นโน้นได้ยังจะเร็วกว่าเรากล่าวความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งแล้วจะพึงได้ยังยากกว่านี้ภิกขุทั้งหลายเพราะในตัวคนพาลนี้ไม่มีความประพฤติธรรมการทำบุญมีแต่การเบียดเบียนคนอ่อนแอ